น้องๆงงกับ TikTok ไหมบางที TikTok เป็นสิ่งที่sensitive มากๆ อ่อนไหวบอบบาง แตะนิดแตะหน่อยแตะไม่ได้เลยนะคะ แค่พูดคำว่าขาวนะคะ แบบมันเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยผิวดำอะไรประมาณเนี้ย sensitive ขึ้นมาเลยนะ มีคำพูดอีกเยอะแยะนะคะ ขาวจน เจ็ด วันหรือว่าเห็นผลภายใน สิบสี่ วัน ดีที่สุดในโลกนะคะ ไม่มีอะไรที่ดีเท่านี้แล้วนะคะ นางก็จะ sensitive นางก็จะปิดกั้นเราทันที ที่คนย้ายมา TikTok เนี่ยน้องๆว่าอะไร เพราะว่า Facebook เขาปิดกั้น มีขาวอ้วนนั่นอะไรประมาณนี้ก็ไม่ได้เลยอันนั้นก็sensitive นะ คนก็เลยย้ายมาที่ TikTok นะคะ TikTok ก็นึกว่าตัวเองอ่ะเป็นแพลตฟอร์มที่ดีนะคะ ไม่ใช่นะคะ เขาหนีที่อื่นมาเพราะว่าเหมือนว่าคุณจะพัฒนาให้ดีกว่า Facebook อะไรประมาณนี้นะ แต่ว่าบางทีคุณมีข้อจำกัดนะ มากกว่า Facebook แล้ว เอ ไอ ของ TikTok ทำงานได้มั่วมากนะ บางคนนะคะ Copy ของเจ้าของไปนะคะ แล้วได้ยอดวิวเยอะนะคะ มันก็ไปบอกว่าเจ้าของนะ่ะไป Copy กับคนที่ Copy มัน อันนั้นคือเจ้าของก็ได้โดนละเมิดคลิปของตัวเองนะคะ หาว่าไป Copy คลิปตัวเอง เอ้าว่านั้นนี่ส่วนตัวพี่เจซ่านะคะ มองว่า TikTok เนี่ยเป็นแอปที่ดีนะคะ ตัดต่อคลิปฟรีนะคะ แล้วเราก็เอาวิดีโอนะไปโพสต์ในแพลตฟอร์มอื่นนะคะ น้องๆไม่ต้องไปสนใจนะคะว่า TikTok จะปิดกั้นหรือว่าอะไรจะเปิดกั้นหรืออะไรประมาณนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจนะคะ คือทำวิดีโอจาก TikTok เราก็ไปโพสต์ในแพลตฟอร์มอื่น ให้ยึดหลัก SEO ไว้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครทำ SEO เป็นนะคะ คุณอยู่ด้วยแบบว่าไม่จำเป็นต้องพึ่งแพลตฟอร์มต่างๆนะ คือคนเขาจะหาคุณเจอจาก SEO นะคะ น้องๆจำไว้เลยนะสำหรับน้องๆนะคะที่เพิ่งมาเริ่มต้นที่ TikTok นะคะ เราคิดว่าเฮ้ยมันยากมากเลยนะ คนดังเท่านั้นนะคะที่จะขายของได้นะคะ ถ้าเกิด no name นะ คุณต้องเริ่มจากศูนย์คือลำบากมาก วิดีโอที่น้องๆทำขึ้นมาแล้วใน TikTok นะคะ ให้โหลดออกไปแล้วก็ไปโพสต์ในแพลตฟอร์มอื่นนะคะ แล้วก็ติดพวก SEO นะ แล้วเราจะได้ลูกค้าจากตรงนั้นนะ อันนี้คือพี่เจซ่าลองทำแล้วมันได้ผลจริงๆนะ ดังนั้นเราต้องใช้ TikTok ให้เป็นประโยชน์นะคะ เมื่อเขามีแบบว่าลูกเล่นให้เราเยอะแยะนะคะ เราใช้ตรงนี้เป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็ไปหาทางทำมาหากินที่แอปอื่นด้วยนะคะ อย่าฝากชีวิตไว้แอปเดียวแอปนี้นะน้องๆ